อืม
กลับมาก่อน
อร่อยอ่ะ
เอาเบอร์
พอละเดี๋ยวทุเรียนอันนี้จะเก็บไป ให้แบงกี้กิน พรุ่งนี้ อร่อยอร่อยอ่ะ เค้กทุเรียนอร่อยมากแต่ไม่กล้ากินหมดกลัวแบงไม่ได้กิน กินไปนิดนึงเห็นไหม อืมกินไปเสี้ยวหนึ่ง เดี๋ยวให้แบงกี้กินครึ่งเดียวพอเดี๋ยวอ้วน อืมอร่อยอ่ะทุกคนครับอ่ะมามาพูดกันต่อ ใครที่คิดอยู่ว่าจะไปกินเค้กเนเน่ดีไหมอันนี้พูดตามตรงว่าแล้วแต่ชอบ ส่วนตัวเราเราไม่ค่อยกินเค้กเรารู้สึกว่าอร่อยมาก อันนี้อร่อยไหมอร่อยมากแต่เรารู้สึกว่า สู้อันนี้ไม่ได้ อันนี้คือ the best of cake of the year
เอาทุเรียนแล้ว นี่เป็นคนไม่กินทุเรียนนะ
อันนี้คือ cake of the year นะ
แต่กินแล้วอือหือ
อันนี้ I love durian อันนี้พี่ขวัญไม่กินทุเรียนด้วยนะแต่กินไปแล้วก็อร่อยแบบตะเกียบพี่ขวัญชักลงกับพื้นแล้ว พี่ขวัญแบบลงไปชักกับพื้นเลย
อร่อยเหรอความดันขึ้น
ตะกี้ โทรหาหมอเลยพี่ขวัญแบบชักครับทุกหมออะไรเงี้ยใช่ อันนี้ อร่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้น แต่ว่ามีหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้กินคือ มะม่วงเค้กมะม่วง
อืม
อยากลองชิมอ่ะ อืม อันเนี้ยผมไม่ได้ซื้อนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับผมเป็นแม่ๆนี่แหละที่ซื้อให้มาส่งไว้ที่ Hunter Village นะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ เห็นแบบพอ Hunter Village โทรมาบอกว่ามีเค้กมา
อืม
ให้มอส
เมื่อคืนกี่โมงนะ แปลว
ตอนนั้น
เฮ้ยเล่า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 เจออะไรบ้างที่อินเตอร์วิลเลจ
เหรอ มายงชิดใช่ตอนนั้นตอนนั้นระยะเวลาเอ้ยเวลาประมาณสี่ทุ่ม
หืม
สี่ห้าทุ่มกี่โมง
ไม่เราเสร็จแล้วปะ
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนไปที่ Hunter Village ไปเอาเค้ก แช่อยู่ในช่องฟิต
อืม
ไปเอาปุ๊บ กลับมาโดนผีหลอกอีก <laughs> พี่ขวัญโดนผีหลอกไม่ไม่โดนดิมอสโดนผีหลอกคนเดียวไปกับพี่ขวัญ อ่าไม่เล่าเค้กก่อนสิ
อ่าอ่าละละ
อร่อยมาก นะครับนี่แล้วก็จริงๆอยากชิมทุกรสเลยเพราะว่าเป็นนี่เป็นแฟนเค้กเนเน่มากนี่ดูทุกคลิปใน
ดีครับ
TikTok แล้วก็ คืออยากกินเค้กทุเรียนมากด้วยความที่เป็นคนที่ชอบทุเรียนมากๆก็เลย ก็เลย อยากกิน แต่อันนี้ก็คือไม่คาดหวังเลยจริงๆเอาพูดตรงๆไม่คาดหวังดูดูภาพมันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไร อันนี้คืออะไรนะ ลอดช่อง
เราช่อง
ภาพมันเหมือนลอดช่องแช่เย็นแล้วมันขึ้นไข่อ่ะ
ใช่
มันดูแบบ มันดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่พอกินแล้วเอ้ย
อร่อยมาก
อร่อยมาก อืม
จบ คือจะกินก็กิน
อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
แบงก์ก็กินได้ไม่เยอะอยู่แล้ว
ใช่อันนี้ก็อร่อยมากๆนะครับก็ใครอยากกินอย่าลังเลเลยถ้ามีเวลาหรือรอให้มันหายแบบเฟมัสมากๆก่อนแบบให้มันกระแสมันซาลงกว่านี้อะไรเงี้ยครับก็ชิมได้ มีรสชาติเป็นยังไงครับรสชาติเหรอรสชาติก็อันนี้ก็หวานหวาน ไม่หวานมากละกันเพราะว่ามันก็บวกกับทุเรียนด้วยเนาะทุเรียนไม่เละเลย ดูทรงเหมือนเละกินเหมือนเละนะแต่ไม่เละเลย
ไม่เละเลย
อร่อยเป็นกรอบนอกนุ่มใน ตักไปดังยังดังแครกนี่แหละอืมพี่ขวัญชิมแล้ว รสชาติ
เขาถามรสชาติผี
เอาเหรอ รสชาติผีไม่รู้ โอเค
อ่ะ
ประมาณนี้รีวิวให้ทุกคนดูก็คือมารีวิวตอนแรกไม่ได้กะว่าจะรีวิวหรอกคือ ก็คืออยากกินนี่แหละแต่ก็อยากอวด ไม่ได้กินแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ด้วย ราคายังไงไม่รู้ครับผมเพราะว่าไม่ได้ซื้อเองนะครับอันนี้แฟนๆซื้อให้ขอบคุณครับผม บ่นว่าอยากกินมาหลายวัน ก็ก็ก็มาเลย ขอบคุณมากจริงๆไม่ได้คิดว่าจะไปซื้อตอนนี้คือให้แบงค์จองให้แบงค์จองให้กับพี่เนเน่นะครับไปจอง ไปจองเค้กไว้แต่ว่ายังไม่ได้เลยได้นี่มาแทน ก็ ขอบคุณมากๆครับ เหลือมะม่วงแล้วก็มะยงชิดเดี๋ยวไปไปซื้อเอง
เออ
เดี๋ยวจะพยายาม ไปดู ต้องอวด ต้องอวดท็อปสิบแล้วท็อปสิบอยากกินเหรอเฮ้
เจอ เจอ
โทรเลยเดินเดินลงไลน์ปุ๊บโทรเลยหาท็อปสิบ <laughs> ต้องอวดใครอีกอะ
อยากอ้วนมาก
ต้องอวดใครอีกอะโอ้ยขอบคุณทุกคนที่กดหัวใจให้นะครับ วันนี้หัวใจถึงหนึ่งล้านไหมอะ
โอ้ยเดี๋ยวตั้งเยอะ
วันนี้หัวใจได้ถึงหนึ่งล้านปะ
ถ้าหนึ่งล้านทำอะไร
พี่ฟงพี่ฟงไลน์แล้วแล้วพี่ฟงไลน์แล้วว่าจะขอพี่ฟงขึ้นไลน์ได้ปะ
เออเอาดิ
พี่ฟงพี่ฟงไปไลน์แล้วเดี๋ยวมอสชวนพี่ฟงขึ้นไลน์
ถ้าอยู่ถึงเช้านี่ว่าจะกลับแล้วล่ะ
เพิ่งห้าทุ่มเองพี่ขวัญ
คือ พรุ่งนี้มอสกับฟงไม่ได้เข้ากองนะคะ คนที่เข้าคือฉันค่ะ
ฮะพี่ฟงเดี๋ยวมอสโทรหานะอย่าเพิ่งนอนนะเดี๋ยวมอสโทรหา
อะไรอีก ไม่เข้าใจ
ตะพง เดี๋ยวตะพง
อ่ะ อ่ะ เข้าใจก็ได้
โอ้ยขอบคุณนะครับเตียโมเตียโมเตียโม Hello in the fans Good morning.
คุณธนาคารไปไหน แบงค์นอนแล้วครับ Te amo te amo Hello Interfan Hello Mexico Hello เอ่อบราซิล ชิลี เปรู เอ่อ
Hola.
เอ่อ Hola เมมาลาตินอเมริกา and every everything fan
Everything จะเบอร์แฟน
โทรไป
Hello เบอร์บายแฟน te amo ปะปะ ปาปีโอ พี่ฟง
จ้าว่าไงจ๊ะ นี่ ทุเรียนสึโคอิเดสเนะ
แซ่บมาก
แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือทุเรียนแล้วก็หนึ่งลอดช่องไงเนี่ย
อ๋อฉันมองเป็นอันนี่ฉันนึกว่าเทมเป้แบบว่าเป็นกล่อง
เต็มเป้กินไม่ได้หรอกนะ เขาถามว่าแบงค์จะมีโควต้ากินกี่คำ อู้ ใครได้อ่ะ มันดูยังไงอ่ะว่าใครได้ติ๊กเกอร์อะ
ถ้าขึ้นที่แกแสดงว่าแกได้ดิเพราะว่าเราแยกกล่อง
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
ใช่
จะไม่ค่อยไลฟ์แบบนี้อ่ะ
พี่พี่ไม่รู้เลย อ่าเนี้ยแกได้
อ่าโอ้ยขอบคุณครับแบงค์นอนหลับแล้วจะเปล่าเมื่อกี้ลง story ในแอปฟ้าอยู่เลย เอา
จบ นอนกี่โมง
นางบอกว่านางจะขึ้นไปนอนอ่ะ
ขึ้นไปตั้งแต่สามทุ่ม
งุยขอบคุณนะครับ พี่เอ้ยพี่โฟงเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราไปซื้อเสื้อกันนะ
ที่ไหน
เราประกาศได้ว่าเราไปเฟื่องนคร
แล้วกระซิบทำไม
พรุ่งนี้นะฮะฟงกับมอส
พรุ่งนี้มอสกับฟงไปที่เฟื่องนครนะครับใครที่
โอ้
ใครที่คิดถึงนะครับก็ไปหากันได้นะครับที่เอ่อเฟื่องนคร Final อี พี นะครับ ตอนแรกตอนแรกมอสตอนแรกมอสจะไม่ได้ไปเพราะว่าต้องติดกองถ่ายแต่ว่าเขาเปลี่ยนเขา run คิวใหม่เขา run แบบ rundown ใหม่ กลายเป็นว่ามอสไม่มีวันพรุ่งนี้นะครับผม ที่นั่นกี่โมงหกโมงเย็นปะ
หมายถึงว่าที่งานเหรอ
ที่งานงานงานเริ่มกี่โมงพี่ฟงหกโมงเนี่ย
ใช่ ใช่
หกโมงเย็น ต้องถึงกี่โมง
พวกแกต้องไปถึงห้าหกโมงเย็น
อ๋อไปถึงหกโมงเย็นเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งปะ ประมาณนั้นนะครับ มีใครจะไปหาไหมครับ
ใช่ เจอกันนะพรุ่งนี้ อ่าทุกคนรับทราบ ได้เวลาพรุ่งนี้ซื้อเสื้อเหรอ
กี่โมงเอ่อ seven เอ้ยอะไรกี่โมงอะ eleven พี เอ็ม
ไปงับ
ฝากใจไปได้บ่ได้ได้เจ้า
อืม
ได้เจ้า
ฝากมาเลยฝากมาเยอะๆเลย
อ่ะระหว่างพูดไปกินไปก็ได้
อืม เดี๋ยวฉันกินมาแล้วฉันกินข้าวเรียบร้อย
ไม่มีบัตรแต่คิดถึงไปหาได้ไหมได้ครับ แต่ถ้ามีบัตรก็ดี ขอบคุณนะครับอืมวันนี้ไปออกกำลังกายมาหนักมากให้กำลังใจตัวเองหน่อยละกันเอม เอม
เออ
พอแล้วเดี๋ยวอ้วน
อืม
แล้วพรุ่งนี้หมอจะออกกำลังกายก่อนไปงานปะ
ออกออก
เออเดี๋ยวออกด้วยเดี๋ยวออกบ้าง ซึมซึม วันนี้
ไม่หมดเหลือเยอะเลยยังกินไม่ถึงครึ่งเลย อันนี้เหลือครึ่งหนึ่งให้แบงกี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แบงกี้คำหนึ่งอันตรีสิบ
แต่แบงกี้ไม่กินเยอะช่วงนี้นางไปวิ่งนะ ช่วงนี้ไม่กินของหวานไม่กินของทอด
กินข้าวมื้อเดียว
กินข้าวมันไก่เออข้าวมันไก่ข้าวมื้อเดียว
อืม
เค้กอย่าหวังเลยเนี่ยกินคำเดียวพออย่าต่อให้หิวมากอยากกินมากก็ ก็กินคำเดียวเดี๋ยวนี้เขา ฟิตสุดๆหมอสายยางฮัลโหลสายยาง
วันนี้เอ้ยมอได้ recap ไอ้นี่ไปยังอ่ะ
อะไรอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ recap ดากอนวาย อี พี หนึ่งไปยังได้พูดไปยัง
ยัง
เออ ชอบสนุก
เห็นแล้วเห็นมาแป๊บนึงเห็นตรงที่ว่าฉันเลื่อยเลื่อยเลื่อยแหวนแล้วมันขาดแล้วแล้วคนตัดอะตัดขยี้มากแล้วได้อย่างเงี้ย
เออ
เราไม่เห็นไม่แล้วแล้ว ขอเล่าเดี๋ยวก่อนไว้ คือเราอะไม่รู้ว่าเขาถ่ายตอนไหนด้วยซ้ำเพราะเขาจ่อกล้องอะทิ้งไว้ตลอดเวลาเว้ยแล้วเราไม่รู้ว่าเขาตัดวะเนี่ยหรือไม่ตัดวะเพราะมันมีหลายคนมากใช่ปะ
อืม เออ
แล้วเราก็แบบทำแบบทุกอย่างที่ออกมาในดราก้อนไว้อะ มัน มันเลียวมากเออมันแบบธรรมชาติสุดๆเพราะว่าเราไม่ได้ setting อะไรเลยเราแค่ทำไปเรื่อยมันก็มี setting แค่แบบเปิดรายการปิดรายการแค่นั้น อืมตามอส ทำไมเธอกินอร่อยมากน่าอร่อยมากมันอร่อยจริงนั่นแหละก็เลยก็เลยตลกตัวเองว่าทำไมทำหน้าอย่างนั้นวะพี่ฟงเนี่ย
เออ
ไปแต่ถ้าถ้าถ้าเซตหน้าจะเป็นอย่างงี้
แล้ว
แบบ อะไรอย่างนี้แต่อันนี้ก็ แล้วแล้วคนพากย์เสียงอะตลกมาก
แล้วเพิ่ง เออเพิ่งรู้ว่ามีคนพากย์เสียงให้ด้วย
เย
จริง้
มีเจมส์พากย์ใช่ไหมเสียงเจมส์
ปะ
ใช่
จริงปะ
กทม
จริงปะเจอกับสมาร์ทเหรอ
เออฉันจำเสียงเขาได้
เหรอ
ใช่
ตลกอ่ะ
เออตลก ผมเพิ่งมาไลฟ์ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนจากสิงโตเป็นอย่างอื่นยังไงอ่ะฉันอยากเอาออกยังไงอะพี่ฟง
ก็กดไป
ฉันไม่อยากให้สิงโตฉันไม่ชอบอ่ะอยากเปลี่ยนอันอื่น
มาถึงเป้าหมายแล้วเหรอ
เออ เอาเป็นอะไรเดีย
กดแล้วก็เลือกอันอื่น
มีอะไรที่เหมาะกับมอสบ้างอะฮะสติกเกอร์
มังกรเหรอมันมังกรมีไหมวะ
โอ้ยนี่น่ารักมากเลยหมี
เฮ้ยแกชอบหมีเหมือนฉันเลยฉันชอบชอบหมีเหมือนกัน
หมีหัวใจนี่ไง โอ้ยทำไงอ่ะพี่ฟง
ก็กดว่าจะเอากี่อันแล้วก็ค่อยกดยืนยัน
อืมกดแล้ว
โอ้ยวันนี้ฉันเอาคอกี้ดีกว่า
ก็บอกกุหลาบพอหนึ่งเหรียญ เหมือนจับปูใส่กระด้งจริงเหมือนจับปูใส่กระด้งมากพี่ฟงเดี๋ยวเนี้ยมอสเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวมอสขอตัวลาไปคุยกับพี่ฟงก่อนเดี๋ยวมีความลับจะคุยกันพี่ฟงลงเราจะไปไปคุยความลับกันเร็ว
เราจะลงแล้วใช่ไหม
มีความลับมาคุยใช่
ได้ได้
เดี๋ยวเราจะไปบอกใครนะ
โอเค